กว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแม่ประคำในชามนี้ ทุกขั้นตอนเราทำด้วยความใส่ใจค่ะ เริ่มจากเนื้อโครงแผ่นใหญ่ เราต้มจนสุกกำลังดี แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ก่อนจะนำไปตุ๋นในกระทะทองเหลือง เคี่ยวจนเนื้อเปื่อยนุ่มแบบไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเลย เอ็นแก้ว เราเลือกเฉพาะส่วนที่ดีที่สุด ตุ๋นจนใส เด้ง หนึบ นุ่มในแบบที่ต้องลองเองถึงจะรู้ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนทำก๋วยเตี๋ยว เส้นลวกสดใหม่ทุกชาม เครื่องต่างๆ ก็ลวกตามจังหวะ จัดเรียงทุกอย่างอย่างตั้งใจ ใส่เนื้อเปื่อยชิ้นโต วางให้เห็นชัดเต็มตา โรยกระเทียมเจียวหอมๆ ตามด้วยน้ำซุปสูตรลับของแม่ประคำ เคี่ยวข้ามคืนจนหอม ลึก และกลมกล่อมในทุกคำ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราทำในทุกวัน เพราะเราเชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวที่ดีไม่ใช่แค่รสชาติ แต่มันคือความตั้งใจที่คุณจะสัมผัสได้ตั้งแต่คำแรก